เมื่อนักวิจัยด้านพันธุกรรมศาสตร์ค้นพบสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่หลอมรวมเนื้อเยื่อของมนุษย์กับสัตว์ทะเลเข้าด้วยกันจนกลายเป็นลูกผสมสายพันธุ์ปลาที่มีกลิ่นคาวปลาและหนวดยึกยือวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง The Kindred เป็นหนังปี 1987 เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมเวลาดูหนังและภาพไม่ชัดเจอโฆษณามากวนใจ ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line เท่านั้นการันตีได้ผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า 250,000 account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการลุ้นรับรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม event theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆ ที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้าและมีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย NF Theater เปิดเรื่องมาที่หนุ่มฮิปปี้ซิ่งเปอร์เช่อย่างบ้าระห่ำไปตามท้องถนนก่อนเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนบ้านหลังหนึ่งจนเพลิงลุกไหม้หน่วยกู้ภัยเข้ามายื้อชีพจรอย่างสุดความสามารถและพาตัวส่งโรงพยาบาลในทันทีแต่ระหว่างทางดันถูกรถอีกคันพุ่งชนและหนึ่งในนั้นลงมาทำร้ายเจ้าหน้าที่พร้อมกับชิงตัวผู้ที่เจ็บเจียนตายออกไปปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทอมรู้เห็นกับพวกมันและแซงทำทีให้ชกหน้าจนบาดเจ็บแลกกับรับเงินก้อนโตแสดงให้เห็นว่าเขาอยู่ในวงการค้ามนุษย์ที่คอยส่งร่างคนเจ็บให้ตลาดมืด ภาพตัดมาที่โรงพยาบาลเจเนติกเซลล์ ดร.จอห์น ฮอลลินกำลังวิเคราะห์ชิ้นเนื้ออยู่ในแลบวิจัยกับลูกมือก่อนที่ชารอนแฟนสาวของเขาเข้ามาบอกก็แม่ของจอห์นได้สติแล้วและแพทย์ตามให้เราไปพบเธอโดยด่วนฝั่งของหมอผู้ชั่วร้ายดร.ฟิลิปลอยซึ่งอยู่โรงพยาบาลเดียวกันกับจอห์นได้รับซื้อศพจากตลาดมืดมาทำการทดลองลับอย่างไร้มนุษยธรรมด้านของจอห์นพูดคุยกับซารอนระหว่างทางโดยนินทาดร.ลอยว่าเป็นพวกเพี้ยนในอดีตเขาเคยทำงานวิจัยสงครามเชื้อโรคและกวาดรางวัลทางการแพทย์ทุกประเภทเว้นแค่รางวัลโนเบลแต่ก็ดูเหมือนเขากำลังวิจัยโปรเจกต์ชิ้นใหม่ที่น่าจะคิดค้นมาเพื่อถลุงรางวัลนี้โดยเฉพาะหลังถึงโรงพยาบาลจอห์นพบว่าอแมนด้าแม่ของเขาได้สติแล้วหลังจากนอนเป็นผักติดเตียงเพราะหัวใจวายแม่ตื้นตันที่ลูกชายไม่ทอดทิ้งเธอและคอยแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนทุกวันจนเธอฟื้นแล้วจู่ๆอแมนด้าก็สติแต หลังจากนึกขึ้นได้ว่าเธอหัวใจวายเพราะอะไรก่อนขอให้ลูกชายช่วยยุติการทดลองกับเลือดสีน้ำเงินและทำลายรายงานวิจัยของเจฟฟี่พี่ชายของเขาให้หมดมิเช่นนั้นจะเกิดเรื่องเลวร้ายอย่างใหญ่หลวงจอห์นงุนงงกับคำพูดของแม่เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเองมีพี่ชายชื่อเจฟฟรีย์อีกฝ่ายไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมก่อนสั่งให้ลูกชายหาแอนโทนีให้เจอพร้อมกับเผาทำลายมันในซินซาทำเอาอีกฝ่ายถึงกับงงเข้าไปใหญ่และเอ่ยถามว่าแอนโทนีคือใครแต่ก็ถูกแพทย์เข้ามาแยกตัวกระทันหันเนื่องจากอาการของอแมนด้าทรุดลงอย่างหนัก ที่แลบวิจัยเจ้าหน้าที่ทอมมาหาดร.ลอยผู้รีดไถ่เงินเนื่องจากความเสี่ยงของงานนี้เขาควรได้รับผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้ออีกฝ่ายบอกให้ตามไปที่ห้องใต้ดินเขามีงานให้ทำแลกกับเงิน$100ระหว่างทางทอมตกใจให้กับสัตว์หลายชนิดที่ถูกขังอยู่ที่นี่และทันทีที่ถึงห้องแห่งหนึ่งลอยก็ขังเขาไว้ข้างในทำให้ชายหนุ่มหัวเสียเป็นอย่างมากก่อนพบว่าเหล่าคนไข้ที่เขาขายให้ลอยก่อนหน้าล้วนกลายสภาพเป็นสิ่งมีชีวิตที่ออกห่างความเป็นคนไปทุกทีแล้วจู่ๆประตูก็เปิดออกทำให้พวกมันกรูกันเข้ามากัดกินทอมทั้งเป็นต่อมาจอนมาขอความช่วยเหลือจากลอยเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่แม่พูดเนื่องจากลอยและอแมนด้าทำงานร่วมกันมานานหลายปีโดยหวังล้วงข้อมูลของชายที่ชื่อเจฟฟี่จากปากเขาแต่อีกฝ่ายกลับไม่รู้เช่นกันเพราะอแมนด้าไม่เคยพูดถึงเด็กคนอื่นนอกเหนือจากจอนชายหนุ่มจึงต้องเดินคอตกกลับไปก่อนทิ้งท้ายเอาไว้ว่าแม่สั่งให้ผมทำลายเอกสารทดลองที่บ้านทิ้งทั้งหมดและตนจะขอยืมมือเจ้าหน้าที่ไปช่วยสัก 2-3 นายทำเอาอีกฝ่ายถึงกับตาเบิกโพลงก่อนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และซ้ำเติมว่างานทดลองของอแมนดาคือฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงแต่จอนที่เห็นปฏิกิริยาของเขาก็ทำให้แน่ใจว่าลอยต้องพัวพันกับเรื่องนี้แน่นอน ต่อมาลอยแอบมาหาอแมนด้าที่โรงพยาบาลและคาดคั้นว่าเธอมีแอนโทนีอยู่ในมือกี่ตัวเมื่ออีกฝ่ายบอกว่าสี่ลอยก็รู้ได้ทันทีว่าหนึ่งในนั้นมีพี่ชายของจอห์นรวมอยู่ด้วยเขากดดันให้เธอบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการทดลองมาให้หมดเพื่อให้เขานำไปพัฒนางานวิจัยของตัวเองแต่อแมนด้าปฏิเสธทั้งยังบอกว่าตนจะเล่าความชั่วร้ายของลอยให้จอห์นฟังเพื่อให้ลูกชายอยู่ห่างคนน่ากลัวอย่างเขาอีกฝ่ายจึงกดดันอย่างหนักทำให้อแมนด้าอาการกำเริบและหัวใจวายอีกครั้งขณะที่ลอยยืนดูและปล่อยให้เธอตายอย่างเลือดเย็น พิธีศพถูกจัดขึ้นด้วยความโศกเศร้าของลูกชายโดยที่จอห์นไม่ได้รู้เลยว่าลอยคือตัวการเวลาเดียวกันสาวคนหนึ่งนามว่าเมลิซาได้เดินเข้ามาแนะนำตัวและกล่าวชมว่าอแมนด้าคือแรงบันดาลใจของฉันมาตลอดหลายปี เราติดต่อกันในช่วงที่ฉันเรียนแพทย์ที่ออกซฟอร์ดเธอช่วยฉันทำรายงานเกี่ยวกับเฮโมซินที่ช่วยป้องกันการสลายตัวของกระดูกแต่พักหลังมานี้เธอก็ขาดการติดต่อไปดื้อๆจนกระทั่งฉันได้มาเจอเธอตัวเป็นๆในวันที่เธอตายเมื่อจอห์นรู้ว่าเมลิซ่าเคยทำงานร่วมกับแม่จึงคิดว่าน่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างเลยเสนอให้ไปที่บ้านเขาสุดสัปดาห์นี้เพื่อดูเอกสารการทดลองร่วมกัน เมื่อวันนัดหมายมาถึงจอห์นมาที่บ้านพร้อมกับซาลอนก่อนพบว่าไฟฟ้าถูกตัดไปแล้วจึงไปที่ห้องเก็บของเพื่อใช้เครื่องปั่นไฟสำรองแล้วก็พบว่าพื้นบ้านบางส่วนผุกร่อนชี้ให้เห็นว่าข้างล่างน่าจะมีบางสิ่งที่เปื่อยเน่าเพราะกลิ่นคาวของมันโชยผ่านรูขึ้นมาทั้งคู่ไม่ได้เอะใจอะไรและคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นเชื้อราที่หมักหมมก่อนไปค้นหาเอกสารที่ห้องอเมนดาแต่ก็ไม่พบอะไรที่เป็นประโยชน์เลยจึงตัดสินใจค้างคืนที่นี่แล้วค่อยเริ่มใหม่พรุ่งนี้ ในช่วงกลางดึกดุกหมาของอเมนดาพบบางสิ่งใต้พื้นไม้หนวดยึกยือได้สอดผ่านรูขึ้นมาแต่เมื่อดุกกระโจนใส่มันก็หดกลับในทันทีก่อนโผล่มาอีกด้านหนึ่งและลากตัวหมาออกไป เช้าของอีกวันจอห์นตื่นขึ้นมาและพบว่าเมลิซ่านั่งอยู่ในบ้านเธอบอกว่าตัวเองมาถึงเมื่อคืนและเห็นว่าจอห์นไม่ได้ล็อกบ้านเลยถือวิสาสะเดินเข้ามาโดยไม่ได้ขออนุญาตอีกฝ่ายไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรก่อนเข้าไปดูเอกสารที่เมลิซ่าค้นพบมันคือแผนผังของอุปกรณ์ฟักตัวอ่อนบางชนิดจอห์นที่เห็นเช่นนั้นจึงตามเพื่อนร่วมงานมาช่วยตรวจสอบจอห์นแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันแบรดบอกว่าบ้านของอเมนดาคือสวรรค์ของนักวิจัยเพราะเพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือที่จำเป็นแบรดถามมาแล้วในห้องใต้ดินเป็นยังไงบ้างอีกฝ่ายบอกว่าตนไม่ได้เข้าไปดูหลายปีแล้วเท่าที่จำได้ครั้งล่าสุดคือแม่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นห้องซักล้างจากนั้นจอห์นก็จ่ายงานให้ทุกคนโดยฮาร์ดกับแซนดี้รวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการทดลองเมลิซ่าดูเรื่องเฮโมซินโดยเฉพาะและให้แบรดเลียนแบบงานทดลองของอเมนดาขึ้นมาใหม่ส่วนตัวเองจะหาข้อมูลของแอนโทนี ต่อมาซารอนบอกจอห์นว่าเธอไม่เห็นดุกมาสักพักแล้วอีกฝ่ายบอกก็มันน่าจะวิ่งเล่นอยู่นอกบ้านจึงไม่ได้ใส่ใจมากนักฝั่งของแบรดเข้าไปลวนลามเมลิซาและขโมยจูบไปหนึ่งทีแต่กลับพบว่าปากเธอมีรสชาติแปลกๆส่วนอีกฝ่ายเดินออกไปโดยไม่ได้พูดอะไรและในช่วงกลางดึกหนวดประหลาดก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและเจาะเข้าไปชอนชัยอยู่ในลูกแตงโมของเนลแบรดที่เดินผ่านมาพอดีเกิดหิวและต้องการจะกินมันกลับถูกเนลห้ามปรามและบอกว่านั่นคือของขวัญของแม่ฉัน จากนั้นขณะเนลขับรถกลับบ้านระหว่างทางหนวดได้ชอนชัยออกมาจากแตงโมและไม่กี่วินาทีมันก็โอบรัดหญิงสาวจนแนบแน่นก่อนเผยตัวตนสุดอัปลักษณ์พร้อมกับใช้หนวดแทงเข้าไปในประสาทสัมผัสทั้งห้าทำให้รถสูญเสียการควบคุมและพุ่งตกลงแม่น้ำ เช้าของอีกวันในที่สุดจอห์นและผองเพื่อนก็คืบหน้าไปอีกขั้นเมื่อพบเทปอันหนึ่งที่บอกรายละเอียดการทดลองเนื้อหาในนั้นระบุถึงการเลี้ยงดูสิ่งมีชีวิตลูกผสมระหว่างมนุษย์และสัตว์ทะเลที่มีชื่อว่าแอนโทนีโดยใช้อิเล็กโตโฟรีซิสเป็นเทคนิคที่ใช้วิเคราะห์และเตรียมสารที่มีประจุไฟฟ้าเช่นกรดอะมิโนโปรตีนและกรดนิวคลีอิกให้บริสุทธิ์โดยหลังผ่านไป30 วันการเปลี่ยนแปลงของฮีโมโกลบินและยีนในเลือดเริ่มหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่และจู่เสียงบันทึกก็เงียบลงแทนที่ด้วยเสียงโหยหวนของสิ่งมีชีวิตที่น่าขนลุกกลายเป็นความตื่นกลัวและแคลงใจของทุกคนไปในคราวเดียวกันว่าตอนนี้แอนโทนีที่อแมนดาพูดถึงอยู่ที่ไหนซึ่งก็ยังไม่มีเบาะแสที่แน่ชัดจากนั้นจอห์นขอให้ฮาร์ดออกมาตามหาดูก็เดินสำรวจไปทั่วแต่ก็ไม่พบร่องรอยเลยสักนิดกระทั่งเข้าไปในโกดังจึงพบศพของมันนอนตายอย่างอนาถอยู่บนพื้นแต่ไม่ทันได้แจ้งเรื่องให้เพื่อนทราบเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านล่างเมื่อเดินไปตรวจสอบพบว่ามันคือเมือกเหนียวน่ารังเกียจและในขณะที่เขาเผลอแอนโทนีก็เผยตัวออกมาและใช้หนวดดูดเลือดจากคออีกฝ่ายหยิบเขียวที่อยู่ใกล้ๆมาฟันจนขาดวินเปิดช่องให้วิ่งหนีออกไปได้แล้วรีบกลับไปหาเพื่อนในสภาพโชกเลือดเมลิซ่าที่ได้ยินเสียงกรีดร้องมาแต่ไกลจึงรีบวิ่งออกไปดูและเป็นผู้ที่เจอฮาร์ดคนแรกเมื่อรู้ว่าเขาโดนอะไรมาเลยขอให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อนและให้บอกทุกคนว่ามันเป็นฝีมือของหมาบ้าและเมื่อจอห์นมาถึงฮาร์ดก็สลบเหมือดพอดีหญิงสาวจึงโกหกไปว่าเขาโดนหมาบ้าทำร้ายราวกับว่าเธอกำลังเก็บงำความลับอะไรอยู่อย่างไรก็ตามฮาร์ดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนหลังแพทย์ตรวจเช็คอาการก็แจ้งจอห์นและเพื่อนคุณพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ก็ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่นี่อีก 2-3 คืนเรื่องแปลกคือหมอตรวจพบสารบางอย่างที่อยู่ในร่างกายของฮาร์ดซึ่งไม่ใช่เชื้อพิษสุนัขบ้าแต่อย่างใดและเมื่อจอห์นเข้าไปถามจากปากเพื่อนฮาร์ดก็บอกความจริงว่าเมลิซ่าโกหกและในฝั่งของตัวเมลิซ่าเองเธอลงไปในห้องใต้ดินเพื่อค้นหาบางสิ่งก่อนพบประตูลับในตู้เสื้อผ้าโดยบังเอิญที่นำพาไปสู่ห้องทดลองอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นฐานวิจัยของอแมนดาที่จอห์นไม่เคยรับรู้ภายในปรากฏโหลดองสัตว์อยู่ 2-3 ใบข้างกันมีแฟ้มข้อมูลงานวิจัยของเจฟฟรีย์ที่อแมนดากล่าวอ้างว่าเขาคือพี่ชายของจอห์นและเมื่อเปิดโหลดูก็พบว่ามันคือที่กักเก็บแอนโทนีตัวน้อยซึ่งมีนิสัยดุร้ายตั้งแต่ยังเป็นทารกทำมาเมลิซ่าตกใจแล้วรีบปิดมันไว้ที่เดิมจนเผลอทำแขนของมันขาดไปข้างหนึ่งเวลาเดียวกันจอห์นกลับถึงบ้านพอดีและบอกกับทุกคนว่าฮาร์ดปลอดภัยแล้วแต่ไม่ได้ถูกหมาบ้ากัดอย่างที่เข้าใจ เมลิซ่าอ้างว่าตอนนั้นเขาสติเลือนรางและพูดจาไม่รู้เรื่องเลยอาจทำให้ฉันเข้าใจผิดไปแบรดคาดว่ามันอาจเป็นหมาป่าสิงโตภูเขาหรือหมีดุร้ายที่หลุดมาก็ได้แต่จอห์นแย้งและบอกก็ไม่ใช่เพราะผลเลือดของเขาระบุว่ามีฮีโมซินอยู่ในนั้นเมลิซ่าสวนกลับว่าเป็นไปไม่ได้เพราะฮีโมซินพบได้เฉพาะสัตว์ทะเลเท่านั้นแต่แบรดก็ยังดื้อด้านที่จะบอกก็บางทีพวกสัตว์ป่าอาจเพิ่งกินอาหารทะเลมาก่อนมาจู่โจมฮาร์ดก็เป็นได้จอห์นที่รู้ดีว่าไม่ใช่จึงถามกดดันเมลิซาว่าเธอคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ดังนั้นก็ควรให้คำตอบที่ดีได้อีกฝ่ายจึงชี้แจงให้ฟังว่ามันอาจเกิดขึ้นที่ห้องแลบในบ้านหลังนี้เพราะอแมนด้าทำงานกับสิ่งของที่ปนเปื้อนฮีโมซินมากมายและฮาร์ดอาจบังเอิญไปสัมผัสมันเข้าก่อนขอให้ทุกคนระวังตัวเอาไว้และตระหนักถึงความปลอดภัยให้มากขึ้นต่อมาชาลอนเปิดอกพูดคุยกับแฟนหนุ่มเธอบอกว่าเดิมทีเรามาที่นี่เพื่อทำลายเอกสารทุกอย่างไม่ใช่เลยแต่ดูเหมือนตอนนี้คุณจะถลำลึกเกินไปหน่อยทั้งดึงเพื่อนๆเข้ามาพัวพันรวมไปถึงหญิงแปลกหน้าอย่างเมลิซาและฉันก็รู้สึกว่าคุณทั้งคู่ดูสนิทสนมกันเกินไปจอห์นที่ได้ยินรู้สึกไม่พอใจเนื่องจากตนไม่ได้คิดเกินเลยกับเธอก่อนปลีกตัวออกไปและทิ้งให้ชาวรอนจมอยู่กับความกังวลแล้วคืนนั้นระหว่างที่จอห์นตรวจงานอยู่ในห้องเมลิซาก็โผล่เข้ามาพร้อมกับไวน์ขวดหนึ่งจอห์นเลยถือโอกาสขอบคุณที่เธอมาที่นี่ซึ่งช่วยเปิดเผยงานทดลองของแม่ตนให้กระจ่างชัดขึ้นและจู่ๆเมลิซาก็จูบจอห์นโดยไม่ทันตั้งตัวแต่ชายหนุ่มที่ไม่อยากทำผิดกับแฟนสาวจึงปฏิเสธไปตามตรงว่านี่ไม่ถูกต้องทำให้อีกฝ่ายยิ้มเจือนและบอกก็ไม่เป็นไรก่อนแก้เขินด้วยการดื่มไวน์ที่เตรียมมาอย่างไรก็ตามในช่วงกลางดึกขณะที่ทุกคนหลับไหลเมลิซ่าลอบเข้าไปในห้องของจอห์นและลูบไล้บนเรือนร่างของเขาเพื่อกล่าวคำอำลาโดยไม่แคร์ชาวรอนที่นอนอยู่ข้างๆก่อนขโมยกุญแจรถและขับออกไปอย่างเงียบๆจากนั้นเธอนำแอนโทนีมาให้ดร.ลอยตามคำสั่งเผยให้เห็นว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือสายลับของเขาแม้ลอยจะรู้สึกทึ่งกับสิ่งมีชีวิตพันธุ์ผสมนี้แต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือเจฟฟรีย์เพราะมันทำให้งานวิจัยของเขาก้าวหน้าได้มากกว่าดังนั้นภารกิจของเมลิซ่าจึงต้องดำเนินต่อไปแลกกับการได้รับยาทุเลาโรคร้ายที่เธอเป็น เช้าวันต่อมาจอห์นกับซินดี้ไปรับตัวฮาร์ทที่โรงพยาบาลแต่หมอสโตนบอกว่าเขาควรพักอยู่ที่นี่อีก 2-3 วันเพราะเริ่มมีอาการชักเป็นระยะและน่าแปลกที่ในเลือดของฮาร์ทมีเฮโมซินเกินขนาดก่อนบอกก็เมื่อปีที่แล้วมีกรณีที่คล้ายกันในละแวกนี้เขาคือบิลคาเวนอฟซึ่งในเลือดมีร่องรอยของฮีโมไซยานินจำนวนมากคือโปรตีนตัวพาหรือช่วยสะสมออกซิเจนในเลือดของสัตว์จำพวกหอยกุ้งกั้งและปู ซึ่งสารตัวนี้ไม่ควรอยู่ในตัวคนจอห์นเลยขอเก็บตัวอย่างเลือดของฮาร์ดไปบางส่วนแต่สโตนบอกว่ามันผิดกฎของโรงพยาบาลอีกฝ่ายเลยทำทีเป็นชวนเอาไปพูดคุยข้างนอกแล้วให้ซินดี้แอบเก็บตัวอย่างเอาไว้จากนั้นก็กลับไปสมทบกับผองเพื่อนจอห์นบอกว่าตัวเองพอที่จะนึกออกแล้วเท่าที่จำได้แม่ของฉันมีคนงานชื่อบิลลี่คาวานอและวันนี้ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาถูกฆ่าตายเมื่อปีที่แล้วด้วยสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกับฮาร์ดในละแวกเดียวกันซึ่งชี้ชัดได้เห็นนะมันอยู่ที่นี่และต้องเป็นเจฟฟรีย์ที่แม่ฉันกล่าวถึงแน่นอนเมลิซ่าแย้งและบอกว่าพวกเราไม่พบความผิดปกติเลยสักนิดทั้งที่อยู่ที่นี่นานหลายวันแต่จอห์นที่ไม่อยากให้เพื่อนเข้ามาพัวพันกับเรื่องอันตรายอีกต่อไปจึงไล่ให้พวกเขากลับไปเดี๋ยวนี้ส่วนตัวเองจะค้นหาเจฟฟรีย์และทำลายมันตามลำพังเพราะรู้ดีแล้วว่าการทดลองของแม่มันอันตรายอย่างมากเมลิซ่าแย้งหัวชนฝาและคัดค้านจนออกนอกหน้าจนจอห์นและชารอนสงสัยว่าทำไมการทดลองนี้ถึงสำคัญกับเธอขนาดนั้นแต่ไม่ทันได้แก้ต่างไฟฟ้าก็ดับวูบลงจอห์นเห็นว่าแบรดกำลังงุ่นง่านอยู่กับรถจึงเดินลงไปโยนคำถามใส่หน้าว่าเมื่อคืนนายเอารถไปไหนมาฉันสังเกตได้จากน้ำมันที่หายไปค่อนทางและเชื้อเพลิงที่ควรได้ใช้งานกับเครื่องปั่นไฟก็มีไม่เพียงพอทั้งหมดนี้คือฝีมือนายใช่ไหมแบรดปฏิเสธและบอกว่าตนแค่ผ่านมาหยิบบุหรี่สูบเท่านั้นก่อนบอกว่าอาจเป็นเมลิซ่าก็ได้เนื่องจากมีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเธอก่อนเล่าเรื่องที่เขาจูบเมลิซ่าเมื่อวันก่อนให้ฟังปากของเธอมีรสชาติจืดชืดและเย็นเหมือนกับกุ้งแช่แข็งก่อนตั้งคำถามเกี่ยวกับพี่ชายของจอห์นที่ชื่อเจฟฟรีย์ว่าทำไมเขาถึงเลือกทำร้ายคนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องน้อยที่สุดทั้งๆที่น่าจะเพ่งเล็งจอห์นเป็นคนแรกทำให้อีกฝ่ายนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เหมือนจะนึกอะไรออกจึงวิ่งกลับไปยังห้องทดลองและบอกให้ทุกคนรอดูผลตรวจของเขาจอห์นเจาะเลือดตัวเองมาเปรียบเทียบกับเลือดของฮาร์ทำให้รู้ว่าในตัวเขาก็มีเฮโมซีนไหลเวียนอยู่และเซลล์ก็มีความคล้ายคลึงกันทุกประการจนเพื่อนทุกคนที่เห็นต่างตกใจกันทั่วหน้าและจอห์นก็ตระหนักได้ว่าสิ่งที่แม่เขาเรียกว่าแอนโทนีหรือเจฟฟรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มาจากตัวเขาเพราะครั้งหนึ่งแม่เคยสกัดเนื้อเยื่อของฉันไปทำการวิจัยแต่ฉันก็เพิ่งมารู้ตอนนี้ว่าเธอเอามันไปผสมกับเซลล์สัตว์ทะเลและเหตุผลที่ตั้งชื่อแอนโทนีก็อาจเป็นไปได้ว่าตั้งตามชื่อนักบุญคนโปรดของเธอคาดว่าอาจทำให้พวกมันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นก็เท่านั้นส่วนตัวที่ชื่อเจฟฟรีย์ที่ถูกตั้งให้พิเศษกว่าตัวอื่นอาจเพราะเป็นตัวเดียวที่ใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบมากที่สุดและที่แม่ยกให้เป็นพี่ชายของฉันนั่นก็อาจเป็นเพราะว่าเธอเริ่มผูกพันกับมันเนื่องจากมีเลือดของฉันไหลเวียนอยู่ในตัวแบรดที่ทนฟังต่อไปไม่ไหวรีบวิ่งไปขึ้นรถและหวังหนีไปให้พ้นจากครอบครัววิปริตนี้แต่เจฟฟรีย์ที่ซ่อนตัวอยู่ข้างใต้ใช้หนวดยกรถจนลอยขึ้นกลางอากาศทำให้แบรดกระโดดหนีตายออกมาและกลับเข้าบ้านดังเดิมก่อนที่มันจะพังยานพาหนะเดียวที่มีอยู่ ดับฝันทุกคนที่ต้องการจะหลบหนีออกไปและได้แต่ซ่อนตัวอยู่ข้างในเท่านั้นด้านของฮาร์ดคลุมคลั่งและพยายามหนีจากโรงพยาบาลท่ามกลางการไล่ตามของเจ้าหน้าที่หลายสิบนายแต่กลับไม่มีใครเอาอยู่เลยสักคนจนก็ชิงรถหนีออกมาได้ฝั่งของเมลิซ่าที่เห็นว่าเจฟฟรีย์ปรากฏตัวแล้วจึงไม่มีเหตุผลที่ต้องปิดบังตัวตนอีกต่อไปเธอชักปืนออกมาขู่ทุกคนและสารภาพหมดเปลือกว่าตนคือสายลับของดร.ลอยซึ่งเหตุผลเดียวที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตรอดต่อไปคือต้องจับตัวเจฟฟรีย์ให้ได้ตามคำสั่งเขาเท่านั้นเพราะลอยเป็นคนเดียวที่เต็มใจรักษาอาการป่วยของฉันเนื่องจากตัวเองติดเชื้อเฮโมซินอยู่เหมือนกันและยาของเขาก็ทำให้ทรมานน้อยลงแต่พูดไม่ทันขาดคำหนวดปลาหมึกก็พุ่งมาฉุดร่างเธอไปขณะคนอื่นๆพยายามช่วยรั้งเอาไว้แต่ด้วยความที่มันรัดแน่นเกินไปจอห์นจึงต้องใช้แท่งเหล็กแทงไปที่หนวดเต็มแรงทำให้เมลิซ่าเป็นอิสระได้สำเร็จแต่สิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือร่างกายของเธอกลับเย็นลงเฉียบพลันท่ามกลางความสับสนของทุกคนหญิงสาวก็เปิดเผยความจริงว่าเธอคือหนึ่งในหนูทดลองของดร.ลอยเช่นกันและชีวิตเธอขึ้นอยู่กับยายับยั้งของเขาแต่ด้วยความที่ล้มเหลวในการพาตัวเจฟฟรีย์กลับไปทำให้ครั้งล่าสุดเธอไม่ได้รับยาต้านเซลล์สัตว์ทะเลที่แพร่กระจายอยู่ในตัวจนบัดนี้มันลุกลามและกำลังเปลี่ยนให้เธอกลายพันธุ์เมลิซ่าทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเอกสารทำลายพวกมันซ่อนอยู่ในห้องแลบหลังเครื่องซักผ้าในห้องใต้ดินอวัยวะส่วนต่างๆก็เริ่มกลายพันธุ์เป็นปลาน้ำเค็มที่มีทั้งรูเหงือกและครีด้วยความที่เซลล์ปลาในตัวเธอมีจำนวนมากกว่าเซลล์มนุษย์ทำให้ไม่สามารถหายใจบนบกได้เพราะเหงือกของปลาใช้ดึงออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำแต่ไม่สามารถดึงก๊าซจากอากาศเข้ามาแทนที่ได้ส่งผลให้เมลิซ่าขาดอากาศหายใจอย่างทุกข์ทรมานเวลาเดียวกันหนวดก็โฉบมารัดตัวแบรดอีกครั้งแต่โชคดีที่ทุกคนช่วยกันดึงจนหลุดออกมาได้ก่อนพากันในปิดประตูและหน้าต่างทุกบานอย่างไรก็ตามชาวรันพลาดไปเหยียบไม้พื้นที่ผุพังโดยไม่ทันระวังทำให้เธอร่วงลงไปยังห้องใต้ดินซึ่งเต็มไปด้วยน้ำคาวปลาและสิ่งปฏิกูลจอนโยนเชือกให้แฟนสาวและช่วยกันดึงเธอขึ้นมาแต่เพราะเมือกที่ลื่นเกินไปทำให้ชาวรอนร่วงลงมาอยู่ที่เดิมเป็นเวลาเดียวกับที่หนวดปลาหมึกแหวกว่ายอยู่ในน้ำและโชว์ให้เธอเห็นว่าร่างที่แท้จริงเป็นยังไงนี่คือสัตว์ลูกผสมตัวโปรดของอเมนดาที่เธอรักนักหนาและยกยอให้เป็นพี่ของจอนเมื่อชายหนุ่มเห็นว่าแฟนสาวตกอยู่ในวิกฤตจึงไต่เชือกลงมาอย่างรวดเร็วก่อนใช้ปืนที่พกมาด้วยสาดกระสุนใส่ไปหลายนัดจนมันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและยอมปล่อยตัวเธอแล้วจอนก็ค้นพบทางลับโดยบังเอิญจึงพาชาวรอนหนีขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยฝั่งของฮาร์ดกลับมาถึงบ้านอเมนดาและขึ้นไปรวมตัวกับเพื่อนๆแต่ก็ไม่วายถูกอสูรหนวดยักษ์ตามรังควานพยายามดึงพวกเขาลงไปสู่ก้นบึ้งของหนองน้ำคาวปลา แล้วจอห์นก็ผุดไอเดียขึ้นมาว่าควรใช้ไฟฟ้าช็อตมันซึ่งเป็นแผนที่ทุกคนเห็นพ้องต้องการแต่ขณะที่จอห์นลงไปหาเครื่องมือดร.ลอยก็บุกเข้ามาและขู่เข็นด้วยปืนพร้อมเรียกร้องให้ส่งตัวเจฟฟี่และรายงานการทดลองทั้งหมดมาให้เขาอีกฝ่ายที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมพาลอยลงไปหามันและทันทีที่เห็นเจฟฟรีย์เขาก็รู้สึกตื้นตันและตื่นกลัวไปในคราวเดียวกันเปิดช่องให้จอห์นและแบรดเดินตามแผนต่อไปได้ด้วยการสอดลวดในชิ้นเนื้อและโยนไปตรงหน้าสัตว์ลูกผสมลอยห้ามปรามและเตือนให้จอห์นเห็นว่านี่คือความสำเร็จที่แม่แกภูมิใจแต่อีกฝ่ายบอกก็มันคือความล้มเหลวมากกว่าและเมื่อมันกลืนลงคอจอห์นก็สั่งให้แบรดดึงเบเกอร์ในทันทีส่งผลในร่างกายของมันถูกช็อตจนย่อยสลายลงอย่างช้าๆและในวินาทีสุดท้ายก่อนตายก็คืนสภาพเป็นรูปร่างของมนุษย์และแหลกเหลวไม่เหลือชิ้นดีก่อนที่มันจะดึงร่างของดร.ลอยให้จมลงไปในบ่อพร้อมกัน เช้าของอีกวันหลังจากเหตุการณ์เลวร้ายผ่านพ้นไปทว่าจอห์นและผองเพื่อนโล่งใจได้ไม่นานแบรดที่ลงไปตรวจดูยังห้องใต้ดินก็พบว่าร่างของเจฟฟี่ที่ละลายหายไปในตอนแรกได้ดูดซึมเซลล์ของดร.ลอยจนกลายเป็นแอนโทนีทารกจำนวนมากและชารอนที่พยายามล้างหน้าในอ่างก็พบว่าน้ำกลายเป็นสีโคลนก่อนถูกแอนโทนีตัวหนึ่งกระโจนใส่หน้าและเกาะแน่นจนยากจะดึงออกแต่ท้ายที่สุดจอห์นก็ช่วยแฟนสาวเอาไว้ได้และกระทืบมันจนเละคาตีนเพื่อกำจัดสัตว์ประหลาดเหล่านี้ให้สิ้นซากแบรดจึงรวบรวมกระป๋องแก๊สไว้ในห้องใต้ดินพร้อมกับเทถังน้ำมันเบนซินก่อนใช้ดินปืนเป็นตัวจุดชนวนและวางบุหรี่ไว้ข้างบนซึ่งในวินาทีสุดท้ายก่อนการระเบิดพวกเขาก็หลบหนีออกมาได้ทันเวลาส่งผลให้เหล่าแอนโทนีและรายงานการทดลองทั้งหมดจมอยู่ในกองเพลิงและถูกแผดเผาเป็นเถ้าถ่านท่ามกลางรอยยิ้มมันชื่นมื่นของเหล่าผู้รอดชีวิตแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ The Kindred ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 5.7 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 44% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ